สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เป็นคลิปพิเศษอีกเช่นเคยสำหรับช่อง YouTube ของเรานะ แต่มันจะพิเศษกว่านั้นก็คือคลิปนี้ผมจะลง Facebook ส่วนตัวด้วยนะครับผมเพื่อที่จะให้เพื่อนเพื่อนๆที่อยู่ใน Facebook นะครับ คนที่เป็นเพื่อนผมอยู่ใน Facebook แล้วก็คนดูใน YouTube เข้าถึงนะครับ เป็นสิ่งที่ผมอยากจะเล่ามากๆจริงๆนะ เป็นประสบการณ์การไปแข่งกีฬาต่างจังหวัดและได้ไปนอนค้างคืน คือปกติมันจะมีทั้งประสบการณ์ที่ดีและประสบการณ์ที่ไม่ดีใช่ไหมครับ แต่ผมจะไม่ได้เล่าประสบการณ์ทั้งสองประสบการณ์นี้ แต่ผมจะเล่าประสบการณ์หนึ่งที่แยกออกมา จากคำว่าดีกับไม่ดี นั่นก็คือประสบการณ์พิศวงนั่นเองนะครับ ประสบการณ์พิศวงนั่นก็คือเรื่องลี้ลับนั่นเอง ส่วนมากผมจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องลี้ลับเท่าไหร่ ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่ออยากจะให้คนที่ได้ดูคลิปนี้หรือคนที่ฟังคลิปนี้นะครับ อยากจะช่วยกันตัดสินว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับ มันมีเหตุผลเป็นเพราะอะไรนะทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะ เราจะมาหาคำตอบช่วยกันนะครับ เป็นสิ่งที่ผมค้างคาใจมานานกว่า2เกือบ3ปีแล้ว ตั้งแต่ตอนม.4 เลยนะม.4 จะขึ้นม.5 เลยนะครับ ผมไปแข่งขันกีฬาที่ต่างจังหวัด จังหวัดหนึ่งนะครับ และเป็นกาญจนาภิเษกวิทยาลัยตืดๆๆนะครับ อยู่โซนแถวเหนือนะครับ อยู่ภาคกลางนะ เป็นกาญจนาที่อยู่ภาคกลางนะครับ ติดกับโซนเหนือ แต่คนในพื้นที่พูดภาษาอีสาน <laughs> จะพูดก็คือกาญจนาเกมครั้งที่ 20 เรื่องพิศวงเรื่องแรกนะครับผมที่ผมเจอเนี่ยนั่นคือเพื่อนผมเนี่ยหลังจากแข่งเสร็จนะอยู่ดีๆก็ปวดขาโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ ปวดขาจนเดินไม่ได้เลยนะ เดินไม่ได้จริงๆนะ ต้องได้ใช้รถเข็นและครูทันก็ลากนะครับ อันนี้ครูเนี่ยไม่เป็นไรนะ แต่ว่าชื่อเพื่อนผมจะไม่ขอเอ่ยแล้วกันนะครับผมพูดอะไรแล้วเขาเอ่ยชื่อเขาเนี่ย ถ้าพูดไม่เขาไม่ดีเนี่ยผมเพราะฉะนั้นไม่ได้นะ ก็ต้องสงวนตรงนี้ไว้นะครับเพื่อนผมคนเนี้ยยังถือว่าอาการยังเบากว่าคนเสื้อแดงคนนี้นะครับ คือผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นไรนะครับ คือประมาณว่า ข้อนิ้วมือหรือข้อมือหักหรือหลุดอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผม ซึ่งพอฟังแล้วมันน่ากลัวนะ ตอนนั้นมันน่ากลัวนะ เพื่อนผมเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้นะครับ แต่มันค่อนข้างแปลกนะ มันแปลกนะครับอยู่ดีก็เดินไม่ได้นะ มันแปลกใช่ไหมครับ คิดว่ามันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะว่าเพื่อนผมเป็นโรคเกาต์หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับผม เพื่อนผมเนี่ย คนเนี้ย ผมจะบอกว่า คือต้องยอมรับเขาอย่างหนึ่งนะครับว่า แม้เขาว่าเขาจะเจ็บจากการที่ขาปั้นหรือตะคริวขึ้นนะ เวลาเขาบาดเจ็บเขาจะลงเล่นเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าอยู่ดีๆมันเป็นยังไง มันแบบอยู่ดีจนถึงขั้นเดินไม่ได้นะ มันแปลกไหมมันเป็นเพราะอะไร ตรงนี้แท็กเวลาแล้วก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์นะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรนะ เรื่องแปลกเรื่องที่สองครับ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างนะ ค่อนข้างที่จะฟังแล้วมันก็ แปลกทั้งแปลกและก็ขนลุกเหมือนกันนะสำหรับคนที่เชื่อนะครับผมแต่ผมไม่เชื่อไงผมไม่มีความเชื่อเกี่ยวกับ เอาง่ายๆคือผมไม่เชื่อว่าผีมีจริงนั่นแหละนะครับผมแต่ผมก็แอบเชื่อใจนึงนะครับว่ามันก็อาจจะมีก็ได้นะแต่ว่าผมแค่ยังไม่เคยเจอเฉยๆนั่นเองนะ ก็ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมก็ ผมไม่เคยเจอมันต้องเจอกับตัวมันถึงจะเชื่อนะครับผมบางเรื่อง ก็ไม่ต้องให้ใครบอกนะครับผมสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นไม่เท่าสัมผัสเคยได้ยินคำนี้ป่ะนั่นแหละนะครับ มีใครพูดมามีใครว่าอะไรมามีหลักฐานแค่ไหนจะไปเชื่อใจ ดวงตาตัวเองได้หรือนะครับคำคมนี้เหี้ยมากช่างมันเลยโอเคนะเข้าเรื่องกันต่อดีกว่า เรื่องแรกจบไปเรื่องที่สองที่ผมจะเล่า มันจะแปลกนิดนึง นั่นก็คือ เพื่อนของผมคนหนึ่ง เดี๋ยวลืมเล่าอย่างหนึ่งครับเหตุการณ์ที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้ นั่นคือวัน ก่อนแข่งของผมเลยอ่ะ วันก่อนแข่งของผมเลยวัน แค่วันเดียว แล้ววันต่อมาครับวันต่อมาผมไปวิ่งแข่ง นะ ปกติแล้วผมวิ่งแข่งปุ๊บผมจะได้กลับตอนเที่ยงเลยนะครับแข่งเช้าก็ได้กลับเที่ยงเลยแต่พอดีมันมีเหตุการณ์หนึ่งครับ เหตุการณ์ที่เกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะครับกับเพื่อนผมทำให้มีรถไปส่ง เพื่อนผู้หญิงของผมคนหนึ่ง ไปโรงพยาบาลหรือว่าไป คลินิก ผมขอเรียกคลินิกแล้วกันนะครับ ที่แรกอะตอนอยู่ในรถตอนนั้นคือบ่ายสองนะแล้วผมก็ขึ้นรถกลับไปแล้วทีนี้ พวกคณะครูเนี่ยเขาจะไปเยี่ยมเพื่อนคนเนี้ยเพื่อนผู้หญิงคนเนี้ยจะไปดูอาการนะครับผมคือ ได้ยินเขาเล่านะแค่ได้ยินเขาเล่าว่า มีดบาดมือนะครับมีดบาดมือ แล้วทีนี้ ก็เห็นเลือดกลัวเลือดแล้วก็สลบไปนะครับ ได้ยินเขาพูดอย่างนั้นจริงๆนะได้ยินเขาพูดอย่างนั้นนะว่ามีดบาดมือนะครับมีดบาดมือแล้วก็สลบไป2 ชั่วโมงแล้วยังไม่ตื่นเลยนะครับ ผมก็ ฮะ ผมกับรุ่นน้องท่านประธานนักเรียน ของโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสกลนครตอนนี้ แล้วก็เพื่อนไม่ใช่เพื่อน น้องผู้หญิงคนนึงที่ไปแข่งวิ่งด้วยกัน ผมก็มองหน้านะผมก็มองหน้า ใช่ มันแอบแบบ คือไม่อยากแทรกผู้ใหญ่เขาคุยกันนะก็แบบกระซิบกันแอบกระซิบกัน ใช่หรอ แอบกระพริบตาไม่เฮ้ยมันใช่หรอวะผมคิดว่ามันใช่หรอวะ อะไรเงี้ยนะครับผมเป็นอะไรที่แบบ อะไรวะเจอเรื่องแปลกแล้ววะ เจอเรื่องแปลกอีกแล้วนะครับเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอวะอะไรวะงงนะครับผมเฮ้ย มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่มันต้องเป็นอะไรที่มากกว่านั้นนะ บางทีเป็นลมแดดแบบบางตอนลงจากรถนะครับผมไปถึงที่นู่น นะ คือไปถึงที่นู่นประมาณ ก็ตอนนั้นบ่าย 2:50 กว่าแล้วนะครับผมไปถึงนี้ก็บ่ายสาม ผมก็รอตรงนั้น1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงอะนะ ผมก็พูด กันในกลุ่ม3คนของพวกเราเนี่ย ว่าแบบเอ้ยเป็นลมแดดปะวะ ไอ้นี่เป็นลมแดดหรือเปล่ามีดบาดไม่น่าใช่ น้องเขาก็ยังพูดมาอยู่นะครับผมน้องเขายังแทรกมาอยู่ว่ามันไม่ใช่มันไม่น่าใช่ คือ <laughs> มันไม่เคยเห็นนะครับผมมันแบบ ใครมันจะเป็นบ้าแบบโดนมีดบาดเห็นเลือดตัวเองแล้วก็สลบไปตั้งนาน2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงนะ และทีเนี้ยนะครับ เพื่อนของผม อยู่ในคลินิก อยู่ดีๆก็ สะดุ้งตื่นขึ้นมาเลยนะ เห็นเขาพูดอย่างนั้นนะอยู่ดีก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแบบฟุบเลยนะฟุบเหมือนสะดุ้งตื่นขึ้นมาจากฝัน พอเห็นแม่ครูก็ รีบเข้าไปกอดแม่ครู ตอนนั้นครูผมจะเรียกว่าแม่นะครับผมจะไม่เรียกว่าครู นะจะเห็นผมเรียกแปลกๆก็มันก็แปลกจริงแหละนะ ก็เข้าไปกอดครูแล้วกันนะครับเข้าไปกอดครูแล้วก็พูดทำนองที่ว่าแบบ แม่แม่ช่วยหนูด้วยมันจะเอาหนูไปอยู่ด้วยกับอีก 2-3 คน4 คนประมาณเนี้ยมันจะเอาหนูไปอยู่ด้วยกับอีก 3-4 คนนะครับประมาณเนี้ย นะ อันนี้คือได้ยินจากปากคุณครูนะตอนนั้น เพื่อนของผมเพื่อนผู้ชายอีกแล้วนะครับเพื่อนผู้ชายอีกแล้ว เป็นคนกันคนกับก่อนหน้านี้นะเพื่อนผู้ชายอีกแล้ว ที่กำลังคบกันกับเพื่อนผู้หญิงคนนี้อยู่นะครับผมก็เลยอยากจะ รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับผมก็เลย แอบถาม ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมัน สลบเป็นลมแดดหรือเปล่าอะไรเงี้ย บอก มันก็พูดประมาณว่าสำออยและเสแสร้งอะไรเงี้ยนะผมแต่มันไม่ได้พูดแรงขนาดนี้นะ ผมอาจจะพูดดูพูดแรงนิดนึงนะแต่ว่ามันก็พูดถนอมน้ำใจอยู่นะครับผม ไม่ได้พูดแรงขนาดนี้นะ แล้วทีนี้ผมก็ อะไรวะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอวะผมตีให้มันเป็นไปไม่ได้นะผม อะไรว่าเพื่อนมันจะสลบไปนานขนาดนั้นนะ หลับ สลบ เป็นลมอะไรไม่รู้ ตั้งแต่เที่ยง นะตั้งแต่เที่ยง จนไปฟื้นจะ5 โมงนะครับผม4 ชั่วโมงกว่าๆมันแปลกไหมแปลกไหม แล้วทีเนี้ย พอตกดึกครับพอตกดึกมันมีข่าวมาครับผมมันมีข่าวมาจาก อาจารย์ทันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็เขาก็คุยกันในวงปั่นแปะกินเงินปั่นก้อยกินเงินอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผมก็นอนฟังนะผมไม่ได้เล่นกับเขานะก็นอนฟัง ประมาณว่า เวลาที่เพื่อนผู้หญิงคนเนี้ยตื่น เป็นเวลาที่ คณะครูอาจารย์และคณะนักเรียนกลุ่มหนึ่ง ไปขอขมาศาลเจ้าตรงนี้ พอไปขอขมาเสร็จปุ๊บเพื่อนผมผู้หญิงคนนี้ ตื่นทันที ในเวลาที่ใกล้เคียงกันหรืออาจจะตรงกัน ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ คนที่เพื่อนผู้หญิงผมบอกเพื่อนคนนี้บอกนะครับว่า จะเอาไปอยู่ด้วยและก็จะเอาไปอีก2จะเอาไปอีก 3-4 คน ก็เป็นตายายคู่หนึ่ง นะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ คิดวิเคราะห์และก็แยกแยะนะครับว่าสิ่งเกิดขึ้นมันเป็นเพราะอะไรนะครับผม วันที่ผมแข่งก็คือ วันก่อนกลับ พอวันกลับ ขอเข้ามาที่ศาลนี้อีกครั้งหนึ่งเขาบอกว่าห้ามมองห้ามถ่ายรูปห้ามทักห้ามโน่นนี่นั่น เป็นไงล่ะครับผมนี่แบบ พูดแบบพึมพำในปากแถมถ่ายรูปติดมาด้วยนะครับผมว่ามาดีวะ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  <laughs> มีแค่ผมเท่านั้นแหละครับที่กล้านะคนอื่นไม่กล้านะครับผมบางทีเขาอาจจะติดรถมากับผมก็ได้นะผมไม่มีใครจะไปรู้เลย ก็นั่นแหละครับ สิ่งที่จะเล่าในวันนี้นะคิดว่าไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์ เหตุการณ์แรกเหตุการณ์2แท็กเวลามาด้วยนะครับผมว่าตรงนี้มันเป็นเพราะอะไรนะครับผมใครที่สามารถอธิบาย ได้แบบทำให้ผมรู้สึกว่า มีเหตุผลมากมีเหตุผลค่อนข้างมาก ก็ ผมก็จะ มีรางวัลให้นะครับผม มีรางวัลให้แน่นอนนะเพียงแค่คุณเอาเลขบัญชีของคุณมา มีรางวัลให้แน่นอน10 บาท10 บาท20 บาทก็ยังดีนะครับ <laughs> ดีกว่าไม่ได้นะ ก็นั่นแหละครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับผมถ้าจะคอมเมนต์นะ คอมเมนต์ให้สร้างสรรค์ให้สุภาพกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเรื่องที่จะเล่าไปเพียงเท่านี้นะครับผม ยังไม่รวมถึงกาญจนาเกรียม ครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะครับที่ พี่ คนหนึ่ง เจอ ดีบนอาคาร ไม่พูดแล้วกันนะพูดแค่นี้พอแล้วครับผม ใครอยากจะให้ผมเล่าอีก เล่าอะไรแบบนี้อีกมีเรื่องที่ต้องเล่าเยอะนะครับแต่ว่าผมไม่อยากเล่าเฉยๆรอให้คนคอมเมนต์ก่อนแล้วผมอยากเดี๋ยวผมจะเล่า นะครับ ถ้าฟังแล้วก็อยากจะเล่าเรื่องอื่นนะมีเรื่องให้เล่าเยอะเลยนะจริงๆอ่ะ มีทั้งในโรงเรียน เก่า เรื่องที่มันค่อนข้างอธิบายยากนะผมก็ต้องการคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ได้เป็นเท่านี้ก่อนแล้วกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ